มาดูต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน็อตล้อไม่ทราบรุ่นอีกเหมือนกันนะคะ หกล้อ แปดล้อนะคะ บรรทุกประมาณนั้นนะคะ ต้องเทียบเอาค่ะ เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างซ้ายนะคะ ตรงนี้ตี แอล นะคะ โอเค เรามาเริ่มจากจุดนี้กัน อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มิลนะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็เกลียวนะคะ เดี๋ยววัดให้เกลียวตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเกลียวเนาะ เกลียวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า มิลนะคะ โอเค ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ประมาณ สามสิบ นะ เดี๋ยว ประมาณ สามสิบ มิลค่ะ สี่สิบเอ็ด มิล วัดให้เป็นจุดๆไปเลยนะคะ จับตามเลย เวอร์เนียจับตามเลยนะคะ สามสิบหก มิล ยี่สิบสอง มิลนะคะ สี่ สี่สิบ มิลนะคะ ยี่สิบสอง มิล สามสิบสองจุดห้า มิลนะคะ และตรงนี้เขาจะเป็นเกลียว ไม่ค่อย เดี๋ยวนะคะ ขันออกแล้วก็วัด ประมาณ ยี่สิบ มิลนะคะ ยี่สิบ มิลเนาะ โอเค แล้วก็ความยาวทั้งหมด ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า มิลนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะ